อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ครับ เรามาทำความรู้จักร้านผลไม้ ร้านผลไม้เล็กๆ อยู่อย่างพอเพียงของเจนี่นี่นะครับ นี่ครับ โฉมหน้าของเจนี่นี่ หลาน น้องสาวของเจนี่นี่นะครับ ลาติฟัส ลาติฟัส นะครับ ตอนนี้กำลังนินทาชาวบ้านนะครับ ถูกต้องครับ ที่นอนของแกนะครับ ที่นอนแกอยู่แบบสมถะครับ ที่ดินเป็นล้านเป็นพันๆ ไร่นะครับ แต่แกอยู่แบบสมถะครับ นี่
นี่โครงการเพาะ
นี่ครับ
บอนนี่ เพาะบอนนี่
เสือสั่งดินแดงมานะครับ
เพาะบอน เพาะบอน
เพาะบอนสีนะครับ โครงการพันล้านนะครับของแก แต่แกไม่ขายนะครับ แกแจกฟรีนะครับ แกแจกฟรี ครับ ตอนนี้เจ๊กำลังสั่งให้ผมถ่าย ก็ให้ถ่ายบอนของแกนะครับ ดอกไม้
หลายพันธุ์หลายชนิด
หลายชนิด แต่ของเจนี่นี่คือโฆษณานี่ก็คือว่าฟัง ถ้าเราฟังแล้วก็คือ โอ้โห ต้องซื้ออะ ต้องซื้อ
อ๋อ air budu pula lucu.
คือแต่โฆษณาเกินจริง นี่ครับ คนที่มาส่งกลาดียังเถื่อนนะครับ <laughs> สายหมอบนะ สายหมอบ